สวัสดีครับ คลิปนี้พามารับชม งานฉาบปูนนะครับ เป็นปูนเปลือยครับ หรือว่าเป็นปูนจริงๆนะครับ ไม่ใช่สกิมนะครับ ทำแบบไหนอย่างไรให้ มันเนียนสวยงามนะครับ ตามผมมารับชมในคลิปนี้เลยครับ หลังจากที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างบนนะครับ ปั่นเรียบร้อยข้างบนครับ เราก็มาปั่นด้านล่างนะครับ ตอนนี้ช่างเบลก็กำลังปั่นนะครับ เป็น ทรายละเอียดนะครับที่เคยเคยเคยบอกไปนะครับ เป็นทรายละเอียดไม่ใช่ไม่ใช่ปูน มวลเบานะครับ ที่เรามาแรงหน้านะครับ เป็นเป็นปูน ฉาบทั่วไปนะครับ หลายยี่ห้อท่านเลือกเองเลยนะครับ แล้วก็มา แค่ ทำให้ทรายมันละเอียดหน่อยนะครับ แล้วก็มีคมนะครับ เพราะถ้าทรายเรา มันไม่คมนะครับ การยึดเกาะมันก็ไม่มีนะครับ ก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาลงฟองนะครับ นี่เริ่มลงฟองน้ำแล้วนะครับ เราก็ลงเบาๆนะครับ ลงเบาๆ ถ้าลงมากไปนะครับ น้ำปูนมันออกจาก ตัวปูนฉาบของเราก็จะทำให้มันแตกร้าวได้นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือตัวทรายนะครับ ตัวทรายก็มีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ ถ้าทราย เป็นเม็ดที่มีสันมีคมนะครับ แบบนี้นะครับ การยึดเกาะแบบนี้ก็จะดีเอามากๆเลยนะครับ นี่ ไม่ใช่ว่าจะเอาปูนให้มันเนียนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราต้อง ดูทรายด้วยนะครับ ทรายมีส่วนสำคัญอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเราใส่ตะแกรงกรงไก่พวกด้านข้างแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้กันอะไรนะครับ เพราะว่าผิวมันมันตึง พอผิวมันตึงมันก็แตกนะครับ กันกันผิวของคอนกรีตตึงก็คือ ให้ทรายนะครับ ที่มีเม็ดเป็นสันเป็นคมแบบนี้เป็นคมคมเนี้ย มายึดเกาะผิวหน้านะครับ เป็นเทคนิคเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่กำลังกวาดนะครับ กวาด กวาดเม็ดทรายออกก็จะสวยงามนะครับ นี่คือแผงที่น้อง กวาดเม็ดทรายออกแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ผมถ่ายช่วงนั้นยังไม่เอาออกนะถ้าเอาออกจะสวยขนาดไหนนะครับ อันนี้ปูนสดๆนะครับ ปูนสดๆเลยนะครับไม่ใช่ ปูนมวลเบาที่มาแรงหน้านะครับ ก็เป็นงานฉาบปูนนะครับเล็กๆน้อยๆจากทีมงานของเรานะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยเลยกันนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับในการฉาบปูนยังไงให้มันสวยมันเนียนและคงทนแล้วก็ไม่แตกนะครับ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมและทีมงานของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ